สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า คืนฝนตกครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีนี้เองนะครับไม่นานเลยนะครับ คนที่ส่งเรื่องมาเขาชื่อว่าคุณตีนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีคุณตีอายุประมาณสักสามสิบห้าปี ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับในกทมนี่แหละครับ เขาเองนะครับเป็นช่าง จะเรียกว่า ทำงานเกี่ยวกับดีไซน์ อออกแบบอะไรประมาณนั้นครับซึ่งก็เป็นอาชีพที่เหมาะกับตัวเขาเองนะ เพราะเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ติดๆหน่อย ชอบวาดรูปนะชอบทำกิจกรรมแบบคนเดียวสันโดษนะครับไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใคร พาหนะที่ตัวของพี่ตีเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำก็คือรถบิ๊กไบค์คันเดิม บิ๊กไบค์ของเขาเนี่ยจะออกแนว ยุคเก้าสิบนะ คันใหญ่ๆนะครับ เขาชอบมากในการขับบิ๊กไบค์นะครับ ก็จะใช้ชีวิตแบบในอารมณ์ที่ใส่เสื้อหนัง ใส่หมวกกันน็อก ใส่กางเกงหนังใหญ่ๆนะครับแต่งตัวเหมือนชาวร็อกประมาณนั้นนะครับ เวลาที่ขับมาก็จะเสียงดังๆบุ้ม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 แล้วก็มาจอด อ่าแต่การทำงานของพี่ตีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำงานดี เจ้านายรักเลยแหละนะครับ อ่าเวลาที่ไปทำงานอะไรต่างๆนานาก็เสร็จตรงเวลานะครับไม่มีบิดพลิ้วไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ จนวันหนึ่ง หัวหน้าแผนกที่เขาชื่อว่าพี่อมรเนี่ย พ่อเขาเสียครับ พี่อมรก็นะ โศกเศร้าเสียใจเป็นเรื่องปกตินะครับของคนที่พ่อเสีย ก็แจ้งข่าวมาให้รับทราบในบริษัทว่า คุณพ่อเขาเสียนะครับ จะมีการเผาศพในวันอาทิตย์ ที่จังหวัดราชบุรี ตัวเขาเองนะครับของพี่ประมรเนี่ยเป็นคนราชบุรีนะครับ พี่ประมรเองก็ลางานแล้วก็กลับไปก่อน ซึ่งพี่พนพี่พี่ประมรเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าของพี่ตีด้วย ปกติแล้วพี่ตีเนี่ยจะเป็นคน ไม่ค่อยชอบไปงานศพใครนะ ไม่ค่อยชอบไปงานบวชไม่ค่อยชอบงานอะไรกันต่างๆนานาที่มีคนวุ่นวายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบไป แต่ครั้งนี้ มันจำเป็นฮะ ก่อนหน้านั้นงานเลี้ยงบริษัทเนี่ยรู้ได้เลยว่าไม่มีพี่ตี พี่ตีเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ครับบางทีเนี่ยจับรางวัลปีใหม่เนี่ยเขาจะอยู่แค่แป๊บๆๆแล้วเขาก็รีบไป ซึ่งเป็นคนที่แบบ อารมณ์ติดๆอ่ะเป็นคนที่แบบชอบสันโดษไม่ค่อยชอบวุ่นวายนะครับซึ่งทุกคนก็มองเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพี่ตีก็เป็นคนอย่างนั้นนะครับ แต่งานนี้มันเป็นลูกพี่ไง นะแล้วเป็นคุณพ่อด้วย มันปฏิเสธกับการที่จะไปไม่ได้นะครับ กำหนดการฌาปนกิจก็คือวันอาทิตย์นะครับ แล้วตัวของพี่ประมรเนี่ยก็เดินทางไปตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับ ก็กะว่าจะนำศพเนี่ยสวดสักสามคืน แล้ววันอาทิตย์ก็เผากันนะก็เป็นที่รู้กันว่าวันอาทิตย์ทุกคนก็ว่างกันนั่นแหละนะครับ พี่ตีก็ใช้บิ๊กไบค์คันเดิม รถคู่ใจ ก็ขับรถ นะออกจากกทมเนี่ย ประมาณสักบ่ายโมงอ่ะ ขับไปนะครับก็ดูสัญญาณ จี พี เอส ไปอะไรไปนะครับในวันนั้น ต้องบอกว่าในวันนั้นน่ะมันประมาณสักเดือนตุลา อ่าตุลานะครับสิงหาตุลาประมาณนี้นะครับมันเป็นช่วงฤดูฝน นะครับ อ่าปลายฝนต้นหนาวกำลังอยู่ในช่วงนั้นเลยนะครับ พี่ตีก็ขับบิ๊กไบค์ควบบิ๊กไบค์คู่ใจ บ่ายโมงกว่าๆอ่าดูจาก map แล้วเนี่ยไปถึงนู่นประมาณสักบ่ายสองครึ่ง ก็ไปนั่งคุยกับเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณสักสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะเข้าสู่พิธีงานศพแล้ว อ่า ในวันนั้นก็พี่ตีก็ขับรถบิ๊กไบค์ไปจนไปถึงงาน แขกเหรื่อก็มาเยอะฮะก็ไปสวัสดีอ่าพี่พมรนะครับไปโน่นนี่นั่นนะครับจนเข้าสู่พิธีงานศพ อ่าประมาณสักสี่โมงครึ่งก็เป็นการเผาศพกัน ท้องฟ้าเนี่ย มันครึ้ม มันเหมือนว่าฝนจะตกอ่ะในวันนั้นมันก็เริ่มมีลม แต่งานศพมันก็ผ่านไปด้วยดีครับ นะครับก็ทำการพิธีเผาศพกันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยพี่ตีก็บอกลากับพี่พมรว่าเดี๋ยวผมกลับกรุงเทพก่อนนะครับพี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพ พี่พมรบอกว่าไอ้ตีเอ็งขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย นอนค้างกับพี่สิ อันตรายขับมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนเนี่ยแล้วเส้น ถนนที่กลับเนี่ยมันมันมันค่อนข้างเปี่ยวนะ ถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีที่มาเนี่ย นอนกับพี่ไหม ด้วยความที่เป็นอย่างนั้น มันปฏิเสธแน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่ตีก็บอกไม่เป็นไรพี่ผมชินแล้วเวลาผมไปออกทริปเนี่ยผมก็ไปกลางคืน ไม่เจออะไรหรอกเออ ไม่อันตรายด้วยผมขับสบายๆชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับ อ่ะหลังจากวันนั้นมาก็รู้นิสัยกัน พี่ตีก็ออกจากงานน่ะประมาณสักห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งมันก็เริ่มจะ โพเพแล้ว และอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะ มันรู้สึกว่าเอ้ย ฝนมันจะตกป่ะวะ พี่ตีแกก็ขับรถ ใช้ความเร็วเลย ขับมาร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามควบมาเรื่อยนะครับถนนมันโล่งๆนะครับถนนต่างจังหวัดนะครับ มันเป็นถนนเส้นเล็กๆจะเรียกว่าถนนรองก็ได้นะครับก็ขับเลาะมาเรื่อย ไอตอนขามาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมีคนมากันเยอะ อ่ามีรถเข้ามามีอะไรเข้ามาแต่ไอตอนขากลับเนี่ยมันเหมือนกลับทีหลังเพื่อนอ่ะ อ่าอยากจะลาพี่ประมรนะพี่ประมรก็เสียใจอยู่จะเข้าไปตอนไหนก็ไม่กล้าเข้าไป ก็รอให้คนกลับกันหมดก่อน อ่าสักพักหนึ่งก็คนอื่นเขากลับไปหมดแล้ว ตัวพี่ตีก็ขับ กลับทีหลังเพื่อน ขับมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย แกบอกว่าแกอยู่ในถนนเส้นไหนก็ไม่รู้แต่จำได้มันเป็นถนนเส้นรอง นะครับ ฝนเกิดตกครับ เวลาประมาณสัก เกือบทุ่มหนึ่งแหละ อ่าหกโมงครึ่งประมาณเกือบทุ่มแหละ แกขับใช้ความเร็วบ้างอาชะลอบ้างอาใช้ความเร็วชะลอบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยฝนมันจะเริ่มตก ตัดสินใจพอฝนลงแกก็รีบหานะสถานที่เพื่อจะหลบฝน ขับไปแป๊บหนึ่งเจอศาลาพักทางข้างทาง เป็นศาลาไม้เก่าๆนะครับไอ้พื้นที่นั่งเนี่ย มันหลุดออกหมดแล้ว อ่าถ้ายืนน่ะได้นะครับจะไปนั่งเนี่ยมันนั่งไม่ได้แล้วแกก็ไปยืนอยู่ตรงศาลาพักทาง พื้นก็เป็นปูนที่แบบมีดินเนี่ยเข้ามาทับถมหมดแล้วมันเหมือนปูนเนี่ยมันบางแล้ว อ่ามาทับถมหมดแล้ว แกก็ไปยืนเอารถมาจอดแอบตรงนั้น ฝนก็เริ่มจะแรงขึ้น แรงขึ้นมันเริ่มจะมองถนนไม่เห็นนะครับ ตัวของพี่ตีเนี่ยนะครับเป็นคนที่ส่วนตัวจริงๆโลกโซเชียลเนี่ยไม่ค่อยได้เข้านะ วันนั้นแกก็เออนึกคึมๆอะรู้สึกว่าไม่ได้จะทำอะไรเนาะแล้วมันก็อยู่คนเดียวเนาะแกก็หยิบโทรศัพท์มาดู สัญญาณมันดันไม่มีอีก นะฝนตกสัญญาณก็ไม่มีนะครับจะตั้ง จี พี เอส ไปเนี่ยโอ้ย ตั้งไม่ได้นะสัญญาณไม่ค่อยดี แกก็ยืนอย่างนั้นนะ พักหนึ่ง แกยืนประมาณสักสิบนาที ได้ยินเสียงเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ จำได้เลยว่ารถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ย ใส่ท่อแบบนี้มันน่าจะเป็นรถแต่ง ถ้านึกไม่ออกก็คือเหมือนรถเด็กแว้นน่ะ ขี่มาแป๊ด ผ่านหน้าแกไป แกเห็นเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ถอดเสื้อ ใส่กางเกงยีนขาสั้นครับ แล้วเอาเสื้อเนี่ย โพกหัวนึกออกไหมฮะเอาเสื้อตัวเองเนี่ยผูกหัวอยู่มัดไว้ประมาณว่าเอาเสื้อคลุมหัวไว้ นะครับแล้วก็ถอดเสื้อฝนก็ตกเลยนะฝนตกแรงด้วย ป๊าด ผ่านไป อ่าสักพักแกบอกโอ้โหเด็กแถวนี้นี่มันซ่าจริงนะ ฝนตกแรงขนาดนี้มันยังกล้าขับผ่าฝนอีกนะ นะครับ แป๊บเดียว ป๊าด กลับมาเว้ยคนเดิม แล้วมันก็มาจอดรถไอ้ตรงศาลาเนี่ยแป๊ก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  แล้วเครื่องก็ดับปุ๊บ สักพักหนึ่งก็เอาขาตั้งลง เด็กผู้ชายคนนี้ เห็นหน้าเห็นตาเด็กผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาหลบ หลบฝน อ่านะครับถอดเสื้อนะเอาผ้าโพกหัวไว้ นะครับเอาเสื้อตัวเองเนี่ยมัดเป็นผ้าโพกหัว สักพักเด็กคนนี้ก็บอกว่า พี่ โอ้รถพี่ อย่างสวยเลยพี่ โอ้ บิ๊กไบค์ด้วยพี่โอ้สุดยอดเลยพี่ แข่งกับผมว่าพี่ พี่ตีก็ กูนานๆจะเจอเด็กกวนตีนทักทีปกติอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเด็กแบบนี้แล้วมันก็หนีไม่ออกอะฝนก็ตกหนักใช่ไหมฮะ ก็บอกโอ้ยไอ้นมไม่กล้าแข่งหรอกรถเองแรงขนาดนี้เมื่อกี้เนี่ยเห็นขับไปขับมาโอ้ยพี่เห็นแล้ว รถแรงพี่ รถพี่เหมือนรถเต่าอะขับช้าๆโอ้ยไม่จริงอะพี่รถพี่โคตรแรงเลย ผมลองบิดหน่อยได้ไหมพี่บอกโอ้ยอย่าเลย รถพี่ไม่ค่อยให้ใครขับง่ายๆหรอก พี่แข่งกับผมปะ ถ้าพี่แข่งแพ้เนี่ยผมให้รถผมไปเลย แต่ถ้าพี่ชนะผมอะ ผมให้รถไปเลยแต่ถ้าเกิดพี่แพ้เนี่ยผมเอารถพี่นะ พี่ตีก็นึกในใจว่า กูได้เตะเด็กแน่ๆเลย รถกูราคาเป็นแสนรถมึงเนี่ยเหมือนซากรถอะนะครับเปลือยหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะเปลือยเปลือยยันตัวมึงด้วยนะครับ จะมาแลกกับรถเรา มันเหมือนพูดแบบกวนๆนะครับ พี่ตีบอกเอ้ยไม่ไม่ไม่อยากคุยด้วยว่ะ เฮ้ยพี่ พี่ไม่กลัว แถวเนี้ย แม่งผีดุนะ อ่าพอคำนี้มาเนี่ย พี่ตีก็บอกว่า แถวนี้ผีดุ ทีแรกก็ไม่คิดนะครับ แต่ทีเนี้ยไอ้ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะเข้าสองทุ่มแล้วและต่างจังหวัดอ่ะมันมืดมากนะ เออมันมืดมากแล้วฝนก็ตกไม่ไม่ละเลยอ่ะ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดอ่ะแล้วแกเองเนี่ยเป็นคนที่แบบใส่เสื้อนงเสื้อหนังใส่อะไรพวกเนี้ยเวลาที่มันเปียกฝนเนี่ยมันอับมันชื้นใช่ไหมครับ แกไม่อยากจะโดนฝนอ่าแล้วมันซักยากของพวกนี้นะครับมันต้องตากแดดอย่างเดียว แกก็ไม่กล้าลุยฝน พี่ตีก็บอกว่า ผีมันดุยังไงวะ อ๋อแถวเนี้ยพี่มัน เวลาที่คนแปลกหน้ามาเนี่ย ผีแม่งชอบหลอก เออ พี่ก็แปลกหน้านะพี่ระวังผีหลอกนะ เอ้ย เอ็งพูดอย่างเงี้ยเอ็งพูด กวนพี่หรือเปล่าวะจริงๆอะพี่ไม่อยากพูดกับเอ็งนะพี่รู้สึกว่าเอ็งเนี่ยเป็นคนกวนตีนมากเลยอะ เฮ้ยพี่ผมก็กวนแบบนี้แหละ สักพักหนึ่งไอ้เด็กคนเนี้ย มันเอาผ้าออกครับ เสื้อที่มันผูกอยู่บนหัวน่ะ มันค่อยๆแกะปมเสื้อมันน่ะ แล้วมันก็ค่อยๆลูด สิ่งที่พี่ตีเห็นก็คือ ระหว่างที่มันเอาเสื้อออก แกบอกว่า เหมือนแตงโมแตกคุณเนตร มันเหมือนผ้าอันเนี้ยมันไปห่อหุ้มหัวมันอยู่แล้วมันดึงผ้าออกมันเหมือนแตงโมที่โดนรถเหยียบแตกอ่ะมันเพะ พอในระหว่างที่เพะ หัวมันเนี้ยมันแบะ แล้วก็มันสมองมันกระจัดกระจายบนหัวแล้วมันค่อยๆไหล เต็มหน้าเต็มตามัน แล้วสักพักหนึ่งมันก็เอาเสื้อพาดบ่าบอกเฮ้ย แม่งเลอะเทอะหมดเลย แต่ในระหว่างที่มันบอกเลอะเทอะหมดเลยเนี่ย มันมีสายตาของพี่ตีมองอยู่ พี่ตีแกมองแล้วแกขยี้ตา ในระหว่างที่ขยี้ตาเนี่ย เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยมันเยิ้มๆเป็นมันๆเนี่ยไหล ปาดหน้ามาไอเด็กคนเนี้ย มันเอามือมาลอง แล้วมันก็เอาจับใส่ปาก อืม เอ้ยอร่อยเหมือนเดิมวะ ในระหว่างนั้นพี่ตี แกบอกว่า ผมเทียบเยี่ยวแตกคุณเนตร ผมไม่ไหวแล้ว ลุยเป็นลุยวะกู วิ่งออกมาจากศาลาตรงนั้นสักพักหนึ่งแกค่อมมอเตอร์ไซค์แกเสียบผิดเสียบถูกเสียบผิดเสียบถูก สตาร์ทจนติดอะในระหว่างที่สตาร์ทจนติดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไอ้เด็กคนเนี้ยมันก็ยังเอามือรองหัวมันเนี่ยแล้วก็ใส่ปากแล้วก็เคี้ยว อร่อยเหมือนเดิมอะพี่ พี่อร่อยเหมือนเดิมวะนะสตาร์ทรถปุ๊บแกขี่ออกไปพวด แกไม่สนใจแล้วว่าที่นี่ที่ไหนอะไรแกไปขับป๊าดออกไปเลย นะครับฝนก็ตกแกก็ขับไปสักพักหนึ่ง แกรู้สึกว่ากูเจออะไรวะน้าแล้วมันมืดมากครับ นะมันมืดมากเลย ขับไปเรื่อยๆสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีฝนก็ตกผีก็เจอกูอะไรวะเนี่ยมันวันโคตรซวยเลยเว้ยกูก็ขับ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 ไป มันขับเร็วไม่ได้แต่เมื่อกี้เราอัดมาเต็มแม็กแล้ว นะครับ ในระหว่างที่ขับไปเรื่อยๆแล้วก็มองซ้ายมองขวาเนี่ย ไฟถนนไม่ต้องห่วงฮะมันมืดไปหมด แกก็ขับคำทางไปเรื่อยๆคำไปเรื่อยๆกูคิดในใจว่ากูไม่ย้อนกลับไปอ่ะจะผิดก็ช่างมันอ่ะขับไปเรื่อยๆในระหว่างที่ขับไปเรื่อยๆ อ่าน มาจ่อใกล้ๆตัวของพี่ตี แล้วก็มีเสียงพูดว่าพี่แข่งกันว่าพี่ พี่แข่งกินรถกันป่ะ พี่ตีขับออด หลุดโค้ง นะครับ แกหลุดโค้งฮะ แกมารู้ตัวอีกทีเนี่ย แกอยู่ที่โรงพยาบาลครับ นะครับ โดยมีคนที่บริษัทนั่นแหละ นะครับเขามาพามาโรงพยาบาลพามายังไงชาวบงชาวบ้านพามาอะไรก็ไม่รู้วุ่นวาย วุ่นวายไปหมดนะครับแกลืมตามาอีกทีเนี่ย แขนแกหัก นะครับ ขาบริเวณด้านขวาเนี่ยถลอกปอกเปิกหมดแต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งที่แกใส่ชุดเสื้อหนังไง แกใส่เสื้อหนังแกใส่กางเกงหนังเนี่ยเป็นประจำ มันทำให้เวลาที่แกล้มเนี่ยมันไม่ได้เจ็บหนักครับ อ่าและหมวกกันน็อกแกก็ใส่แบบอย่างดี แต่แกเนี่ยเหมือนไปชนต้นมะพร้าว รถเนี่ยเละเลยครับ รถเนี่ยชนเละเลย แต่แกเนี่ยแค่แขนหักแล้วกระดูกเจ็บเนื้อเจ็บตัวถลอกปอกเปิกนิดหน่อยนะครับ แกฟื้นออกมา แล้วก็มีคนที่บริษัทมาเยี่ยมรวมถึงน้องชายแกก็มาเยี่ยมแล้วบอกพี่ทำไมพี่ขับรถเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยชาวบ้านก็บอกพี่ขับรถเร็วมากเลยนะ พี่ตีก็พูดแบบพูดแบบเสียงก็คือว่ากูจะไม่ให้กูจับขับเร็วได้ไงกูเจอผีผีไอ้เด็กคนนั้นมันโคตรน่ากลัวเลยแม่งหัวแตงโมอ่ะมันไหลลงมาโคตรน่ากลัวเลย น้องพี่ตีบอกไม่เป็นไรพี่ สงสัยฤทธิ์ยา เออ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมีสติก็คุยกันนะพี่นะ อ่า แกก็หลับไป แกอยู่โรงพยาบาลเกือบสองสัปดาห์ นะครับรักษาอาการขาแขนหักแก อวัยวะเช็คโน่นเช็คนี่นะครับ สองสัปดาห์แกได้ออกจากโรงพยาบาล นะแล้วแกก็บอกว่า เรื่องผีเนี่ย มันมีจริงๆนะคุณเนตร ไอ้สิ่งที่ก่อนหน้านั้นผมไม่เคยฟังเรื่องผีเลย ผมมองว่าไอ้เรื่องนี้มันไร้สาระเวลาที่เราไปตั้งแคมป์ไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะถ้ามันมีเรื่องผีเข้ามาในสมองเนี่ย มันจะทำให้ผมกลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยฟังเลย อ่าแล้วผมก็ไม่กลัว ในเมื่อผมไม่เชื่อผมจะไม่กลัว แต่ถ้าวันใดที่คุณวันหนึ่งที่คุณเชื่อเรื่องนี้ คุณไปยากแหละคุณจะไปอยู่ไหนคุณก็ยากหมดเพราะคุณกลัวใช่ไหมครับ แต่เขาไม่เชื่อไงเขาเลยไม่กลัว แต่ตั้งแต่วันนั้นมา เขากลายเป็นคนเชื่อเรื่องผี แล้ว เขาไม่เคยประมาทในชีวิตอีกเลยครับ การขับรถขับลาต่างๆนานาเนี่ยเขานะรักษาความปลอดภัยแน่นหนาเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเจอมามันอาจจะเป็นโชคชะตาทำให้ดวงเขาตกก็ได้แล้ววันนั้นน่ะเขาไปงานศพมาด้วยนะ เออแล้วพี่พมรก็เตือนแล้วขอให้ นอนกับเขาสุดท้ายก็ไม่ได้นอน หลังจากนั้นมาแกยังไปหาสาเหตุนะครับว่า สิ่งที่แกเจอน่ะคือใคร นะพี่พมรก็ไปถามบรรดาญาตินะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบแบบ ตรงตัวนะ แต่เขาให้คำตอบมาคำหนึ่งว่าแถวนั้นน่ะเด็กแว้นมันเยอะ เด็กแว้นน่ะมันชอบมาแข่งรถกันเพราะว่าถ้าเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นถนน ลาดปูน ถนน คือดีหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ถนนแบบว่า เส้นหลักนะเป็นเส้นรอง นะครับแต่เขามาเทปูนให้อย่างดี เด็กๆพวกนี้มันชอบไปแข่งกัน มันน่าก็อาจจะมีการเสียชีวิตกันบ้างแหละตามภาษาของเด็กแว้นนะครับแต่เขาก็ไม่รู้ว่าใครที่มาเสียชีวิตตรงนั้นบ้างนะครับนี่คือคำบอกเล่าจากชาวบ้านแล้วก็คนที่รู้จักของพี่ประมรนะครับ พี่ตีบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้ มันเป็นการเจอผีที่โคตรน่ากลัว นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ